สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย เป็นตัวบทกฎหมายของปปชนี่แหละครับ ว่าด้วยการยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการร่ำรวยผิดปกติ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือหัวใจสำคัญของข้อสอบสำหรับตำแหน่งนิติกรที่หลายคนกำลังเตรียมตัวกันอยู่เลย คือเอกสารที่เราได้มาเนี่ยเป็นเนื้อหากฎหมายล้วนๆเลยนะครับ ในหมวด สาม ดูเผินๆอาจจะเหมือนตำรากฎหมายที่แห้งๆไปสักหน่อย แต่วันนี้เราจะลองมองมันในมุมใหม่ ลองนึกภาพตามกันดูว่า เราเป็นนิติกรปปชที่เพิ่งได้รับแฟ้มคดีมา วันนี้เราจะเดินตามเส้นทางของคดีนี้ไปทีละขั้นเลย ตั้งแต่การวางกรอบกฎหมาย ไปจนถึงการยื่นฟ้อง แล้วก็ไปจบที่การต่อสู้ในชั้นศาล
เป็นการวางกรอบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เพราะว่าการเข้าใจกฎหมายพวกเนี้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การท่องจำมาตราเพื่อไปสอบนะคะ แต่มันคือการเข้าใจตรรกะ แล้วก็กลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังตัวบทกฎหมายแต่ละข้อ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันค่ะ ว่าทำไมกฎหมายถึงเขียนออกมาแบบนี้ แล้วมันทำงานยังไงในสนามจริง เพื่อให้การเตรียมตัวสอบครั้งนี้ เป็นการเตรียมตัวที่เข้าใจถึงแก่นจริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ด่านแรกกันเลย มาตรา สี่สิบห้า ที่เป็นเหมือนการตั้งกติกาของเกมนี้ทั้งหมด เขาบอกว่าให้นำกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาใช้ แต่ก็มีข้อยกเว้นเพียบเลย ตรงนี้เลยครับที่น่าสนใจ ทำไมต้องมีข้อยกเว้นเยอะขนาดนี้ครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคดีประเภทนี้เหรอครับ
คำถามนั้นชี้ไปที่หัวใจของเรื่องเลยค่ะ การที่กฎหมายบอกว่าให้ใช้กฎหมายอาญาโดยอนุโลม แต่ยกเว้นมาตราสำคัญสำคัญไว้หลายมาตราเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณว่า นี่ไม่ใช่คดีอาญาทั่วไปนะ คือคดีอาญาทั่วไปจะมุ่งเน้นที่การลงโทษตัวบุคคลใช่ไหมคะ แต่คดีร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายปบชเนี่ย มีเป้าหมายหลักที่ตัวทรัพย์สินค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเป้าหมายต่างกัน วิธีการก็เลยต้องต่างไปด้วย ในเอกสารระบุข้อยกเว้นไว้หลายมาตราเลยนะครับ อย่างมาตรา ยี่สิบหก ที่บอกว่าไม่ต้องเอาตัวจำเลยมาศาลในวันยื่นฟ้องก็ได้ เอ่อ อันนี้ดูแปลกจากคดีอาญาทั่วไปมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการออกแบบกระบวนการให้เหมาะกับงานโดยเฉพาะเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ในหลายคดีทุจริตใหญ่ ๆ พอเรื่องแดงขึ้นมา ผู้ถูกกล่าวหาก็อาจจะหลบหนีไปต่างประเทศแล้ว ถ้ากฎหมายยังบังคับว่าต้องเอาตัวมาศาลให้ได้ในวันฟ้อง คดีก็คงเริ่มไม่ได้สักที การยกเว้นข้อนี้จึงเป็นการปลดล็อกให้ปปชสามารถเดินหน้าคดี เพื่อติดตามเอาทรัพย์สินคืนมาได้เลยทันที แม้ว่าตัวคนจะไม่อยู่ก็ตาม
อ๋อ ทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วขึ้นมาก
นี่คือการสร้างเครื่องมือทางกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับการทุจริตโดยเฉพาะเลยสินะครับ ไม่ได้ยึดติดกับกรอบเดิมๆ พอเรามองแบบนี้แล้ว รายการข้อยกเว้นยาวๆที่ต้องจำเพื่อไปสอบมันก็ดูมีความหมายขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมของข้อยกเว้นทั้งหมดนะ ทั้งเรื่องการไม่ต้องมีจำเลยในวันฟ้อง การสืบพยานลับหลังหรือขั้นตอนอื่นๆ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า กฎหมายกำลังสร้างสิ่งที่อาจเรียกว่าเป็นช่องทางด่วนพิเศษสำหรับการยึดทรัพย์ โดยตัดทอนขั้นตอนบางอย่างของคดีอาญาที่อาจจะไม่จำเป็นหรือเป็นอุปสรรคสำหรับคดีประเภทนี้ออกไปค่ะ
โอเคครับ พอเราเข้าใจกติกาของเกมจากมาตรา สี่สิบห้า แล้ว ทีนี้มาถึงการเดินหมากตาแรกจริง ๆ นั่นก็คือการยื่นคำร้องใช่ไหมครับ ซึ่งในมาตรา สี่สิบหก ก็ลงรายละเอียดไว้เป๊ะๆเลยว่าคำร้องที่ดีต้องมีหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ มาตรา สี่สิบหก คือพิมพ์เขียวของการเปิดคดีเลย ต้องมีองค์ประกอบครบถ้วน ห้า อย่าง ซึ่งแต่ละอย่างก็มีความสำคัญในตัวเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดข้อกล่าวหา พฤติการที่ดูแล้วร่ำรวยผิดปกติ รายละเอียดของทรัพย์สิน ที่ตั้งของทรัพย์สิน แล้วก็สุดท้ายคือชื่อของผู้ครอบครองค่ะ
ในทางปฏิบัติแล้ว การรวบรวมข้อมูลทั้ง ห้า ข้อนี้ ข้อไหนท้าทายที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่ครับ ผมเดาว่าการระบุรายละเอียดทรัพย์สินให้ชัดเจนเป๊ะๆหรือการตามหาผู้ครอบครองคนปัจจุบันน่าจะยากมาก โดยเฉพาะถ้ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปหลายทอดแล้ว
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ทั้งสองส่วนนั้นท้าทายจริง ๆ โดยเฉพาะการติดตามว่าใครคือผู้ครอบครองตัวจริงในปัจจุบัน เพราะทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบ มักจะถูกเปลี่ยนมือหรือซุกซ่อนไว้ในชื่อคนอื่น แต่จุดที่อยากเน้นเป็นพิเศษและเป็นอินไซต์ที่สำคัญเลยนะ คือเหตุผลที่กฎหมายบังคับให้ระบุรายละเอียดทรัพย์สินให้ชัดเจนขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความเรียบร้อยของเอกสารนะคะ
อ้าว แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเหรอครับ
นี่สิคะ มันเป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ที่สำคัญมาก การที่ปปช ต้องระบุในคำร้องไปเลยว่า ขอให้ยึดบ้านเลขที่เท่านี้โฉนดเลขที่อะไร รถทะเบียนอะไร บัญชีธนาคารเลขที่เท่าไหร่ พอข้อมูลชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่แรก มันทำให้ปปช สามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออายัดทรัพย์สินเหล่านั้นได้ทันทีแล้วก็ตรงเป้า มันคือการตัดท่อนน้ำเลี้ยงหรือป้องกันไม่ให้มีการโยกย้ายทรัพย์สินนี้ ระหว่างที่คดีกำลังดำเนินอยู่นั่นเองค่ะ
โอ้โห มุมนี้ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยครับ กลายเป็นว่าทุกรายละเอียดในคำร้องมีผลในทางปฏิบัติหมดเลย ไม่ใช่แค่การกรอกข้อมูลให้ครบ พอปปชยื่นคำร้องที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้แล้วศาลรับเรื่องไว้ ขั้นตอนต่อไปในมาตรา สี่สิบเจ็ด คือศาลต้องประกาศคำร้อง เอ๊ะทำไมต้องเอาเรื่องแบบนี้มาประกาศให้คนทั่วไปรู้ด้วยล่ะครับ มันไม่ควรจะเป็นเรื่องระหว่างรัฐกับผู้ถูกกล่าวหาเหรอครับ
นี่เป็นหลักการที่สำคัญมากในกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะ คือการคุ้มครองสิทธิ์ของบุคคลที่ สาม หรือบุคคลภายนอก การประกาศคำร้องตามวิธีการที่กฎหมายกำหนด คือการเปิดโอกาสให้ใครก็ตามที่อาจมีส่วนได้เสีย หรืออ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นๆ ได้รับรู้แล้วก็เข้ามาในคดีเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองค่ะ
บุคคลที่ สาม ในที่นี้หมายถึงใครได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าผู้ถูกกล่าวหาเอาเงินที่ทุจริตมาไปซื้อรถสปอร์ตคันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ขายรถคันนั้นต่อให้กับคุณเต้ ซึ่งเป็นพ่อค้ารถมือสอง คุณเต้ซื้อมาโดยสุจริต จ่ายเงินครบถ้วน ไม่เคยรู้เลยว่าเงินที่ใช้ซื้อรถคันแรกมาจากไหน ต่อมาปปชสืบพบ แล้วก็กำลังจะยื่นเรื่องยึดรถคันนี้ การประกาศคำร้องของศาลก็เพื่อให้โอกาสคุณเต้ได้เข้ามาในคดี แล้วก็ยื่นคำร้องคัดค้าน พร้อมกับพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นผู้ซื้อโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน เพื่อให้ศาลพิจารณาคุ้มครองสิทธิ์ของเขาค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง และที่สำคัญคือมีกรอบเวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ในตัวบทเขียนชัดเจนเลยว่า ต้องยื่นคัดค้านก่อนศาลมีคำพิพากษา ซึ่งเป็น deadline ที่ชัดเจนมาก พลาดแล้วพลาดเลย
ใช่ค่ะ กรอบเวลาเป็นหัวใจสำคัญในกฎหมายเสมอเลย เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการให้โอกาสคนได้ใช้สิทธิ์ กับการทำให้คดีสามารถเดินหน้าไปจนมีคำตัดสินได้โดยไม่ยืดเยื้อ นี่เป็นอีกจุดที่คนเตรียมสอบต้องจำให้แม่นเลยค่ะ
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของกระบวนการแล้ว นั่นคือการต่อสู้กันในชั้นศาล มาตรา สี่สิบแปด เรื่องภาระการพิสูจน์ ซึ่งดูเหมือนจะพลิกหลักการของคดีทั่วไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ปกติโจทก์ต้องพิสูจน์ความผิดของจำเลย แต่เรื่องนี้กลับกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือหมัดเด็ด แล้วก็เป็นนกลไกที่ทรงพลังที่สุดของกฎหมายฉบับนี้เลยก็ว่าได้ มาตรา สี่สิบแปด วางหลักการที่เรียกว่า การผลักภาระการพิสูจน์ ไปให้ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา หรือผู้ที่ยื่นคำร้องคัดค้านสิทธิ์เข้ามาในคดี พูดง่ายๆก็คือ แทนที่ปปชจะต้องพิสูจน์ว่าทรัพย์สินชิ้นนี้มาจากการทุจริต ก็กลายเป็นว่าผู้ครอบครองทรัพย์สินจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ทรัพย์สินของตนไม่ได้มาจากการร่ำรวยผิดปกติ หรืออธิบายที่มาที่ไปให้ได้ค่ะ
แปลว่าถ้าปปชทำการบ้านมาดี ชี้ให้ศาลเห็นได้ในเบื้องต้นว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนนี้ มีทรัพย์สินงอกเงยขึ้นมาผิดปกติอย่างมีนัยสำคัญแล้ว ลูกบอลก็จะถูกโยนไปที่ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาทันที ให้เป็นฝ่ายหาหลักฐานมาอธิบายว่า เงินก้อนนี้บ้านหลังนี้ได้มาอย่างไง เช่น ได้มรดกมา ถูกลอตเตอรี่ หรือมีธุรกิจส่วนตัวที่โปร่งใส
ใช่เลยค่ะ เพราะคนที่รู้ที่มาของทรัพย์สินดีที่สุดก็คือเจ้าของทรัพย์สินนั่นเอง กฎหมายจึงออกแบบมาให้ภาระการอธิบายตกอยู่กับคนที่รู้ดีที่สุด ซึ่งถ้าอธิบายไม่ได้วรรคสองก็เขียนผลลัพธ์ไว้ชัดเจนและก็เด็ดขาดมากคือ ให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน ไม่มีทางเป็นอื่นเลยค่ะ
หลักการนี้ฟังดูทรงพลังมากนะครับ แต่ในอีกมุมมันก็น่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างที่กฎหมายเขียนไว้ในวรรคสามสำหรับทายาท คือถ้าผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตไปแล้ว ทายาทที่รับมรดกมาอาจจะไม่มีเอกสารหรือข้อมูลครบถ้วนพอที่จะไปพิสูจน์ที่มาของทรัพย์สิน ที่พ่อแม่หามาเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วได้ แบบนี้มันมีกลไกคุ้มครองพวกเขามากพอไหมครับ
เป็นคำถามที่สะท้อนถึงความพยายามในการสร้างสมดุลของกฎหมายได้ดีมากเลยค่ะ กฎหมายเองก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงเขียนวรรคสามขึ้นมาโดยเฉพาะว่าในกรณีของทายาทให้ศาลคำนึงถึงความสามารถในการพิสูจน์ของบุคคลดังกล่าว และพิจารณาพิพากษาตามที่เห็นว่าเป็นธรรม นี่คือการเปิดช่องให้ศาลใช้ดุลยพินิจได้อย่างเต็มที่ค่ะ
หมายความว่าศาลจะได้ไม่คาดหวังให้ทายาทต้องพิสูจน์ได้ทุกบาททุกสตางค์เหมือนกับตัวเจ้าของเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติมีข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ทิ้งที่ดินแปลงหนึ่งไว้ให้ลูกชาย ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแค่วัยรุ่น วันนี้ปปชตรวจสอบย้อนหลังแล้ว แล้วก็ยื่นคำร้องยึดที่ดินแปลงนี้ โดยภาระการพิสูจน์ตกอยู่กับลูกชาย เขาจะไปหาหลักฐานจากไหน ว่าพ่อของเขาเอาเงินจากที่ใดมาซื้อที่ดินผืนนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอกสารก็อาจจะหายไปหมดแล้ว พยานบุคคลก็อาจจะล้มหายตายจากไปแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้ศาลก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานเท่าที่ทายาทพอจะหามาได้ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดค่ะ อาจจะพิสูจน์ได้บางส่วน หรือแสดงให้เห็นได้ว่าครอบครัวมีธุรกิจอื่นประกอบกันมาตลอด ศาลก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการตัดสิน ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเดียวที่แข็งทื่อเหมือนกรณีของตัวผู้ถูกกล่าวหาโดยตรงค่ะ
ฟังแล้วค่อยสมเหตุสมผลขึ้นมาหน่อยครับ เป็นการสร้างความยืดหยุ่นในความเด็ดขาดของกฎหมาย สุดท้ายแล้วพอเราเดินตามเส้นทางของคดีนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบ เราพอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ เพื่อการเตรียมตัวสอบได้อย่างไรบ้างครับ
ถ้าจะสรุปเป็นแก่นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจนะคะ ดิฉันคิดว่ามี สี่ห้า ประเด็นหลักๆ ค่ะ หนึ่ง กรอบการทำงานของคดีนี้คือช่องทางด่วนพิเศษ ที่ยืมกฎหมายอาญามาใช้ แต่ตัดทอนอุปสรรคออกไปหลายอย่างเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มุ่งเป้าไปที่ตัวทรัพย์สิน สอง คำร้องเปิดคดีต้องละเอียดและคม เพราะความชัดเจนของรายละเอียดทรัพย์สินคืออาวุธสำคัญในการขออายัดเพื่อสกัดการโยกย้าย สาม ต้องมีการประกาศเพื่อคุ้มครองสิทธิบุคคลภายนอกที่สุจริต ซึ่งมีเวลาจำกัดในการเข้ามาต่อสู้คดี และ สี่ ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดคือ ภาระการพิสูจน์กลับด้าน จากรัฐไปอยู่ที่ผู้ครองทรัพย์สิน และสุดท้ายก็คือความยืดหยุ่นเชิงมนุษยธรรม ที่ศาลสามารถใช้ดุลยพินิจเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทายาทได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ จากตัวบทที่ดูแยกส่วนกัน กลายเป็นเรื่องราวของกระบวนการที่มีเป้าหมาย แล้วก็กลยุทธ์ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบเลย
และขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นะคะ การผลักภาระการพิสูจน์ในมาตรา สี่สิบแปด นี้ แม้จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการปราบปรามการทุจริต แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ท้าทายหลักการพื้นฐานทางอาญาที่ว่าบุคคลย่อมถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เสมอ คำถามสำคัญสำหรับนิติกรในอนาคตก็คือ ระบบกฎหมายของเราจะสร้างจุดสมดุลที่ดีที่สุดระหว่างประสิทธิภาพในการปราบโกง กับการคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างไร โดยเฉพาะในโลกที่ธุรกรรมทางการเงินซับซ้อนขึ้นทุกวัน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ไม่ได้มีคำตอบอยู่ในตำรา แต่เป็นสิ่งที่จะได้พบเจอและต้องขบคิดในการทำงานจริงอย่างแน่นอนค่ะ